ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมิถุนครับในเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ครับ ราศีมิถุนนะฮะสามารถดูได้นะครับตามถ้าท่านเกิดตามวันนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนามิถุนด้วยนะครับสามารถดูคลิปนี้ได้ นะครับมิถุนเนี่ยนะโดยภาพรวมแล้วนะครับงานอย่างเยอะเลยนะครับในช่วง พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่างานเยอะนะครับหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ก็เป็นงานที่ดีครับเป็นลาภผลที่เราควรจะได้นะครับดาวพฤหัสบดีที่เป็นราชาโชคเนี่ยนะครับก็แผลงฤทธิ์มากๆในช่วงปลายปีนะอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเรือนลาภผลของราศีมิถุนนะครับก็ถือว่าเรื่องการงานการเงินรายได้ต่างๆสะพัดค่อนข้างดีนะครับนะในช่วงพฤศจิกาธันวาคาบเกี่ยวกัน คราวนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วนะนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนะค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มันจะ drop ลงนิดนึงจากช่วงช่วงประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกาจะ peak มากนะครับแล้วก็ช่วงธันวาคมอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าไปได้ในระดับที่เราพึงพอใจนะครับในช่วงประมาณสักครึ่งเดือนแรกนะครับในส่วนของเอ่อครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะฮะครึ่งครึ่งเดือนหลังนี่ก็ต้องบอกว่า จะไม่จะบอกว่าครึ่งเดือนหลังก็ไม่เชิงอ่ะก็คือประมาณสักวันที่ยี่สิบหกอ่ะมันปลายเดือนแล้ว นะครับมันปลาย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 เดือนเนี่ยอ่าเรื่องงานเรื่องเงินนะจะ drop ลงแล้วนะครับจะ drop ลงแล้วตอนนั้นก็น่าจะหยุดแล้วมั้งหยุดไปเที่ยวแล้ว <laughs> นะครับ วันนั้นโกยเงินก่อน ในช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงที่คุณควรจะโกยเงินนะครับ แต่มิถุนเนี่ยมันจะเสียอย่างหนึ่งมันจะมีอาการมันจะมีอาการประเภทของการหมดพลังอันนี้ต้องต้องฝากเตือนสักนิดนึงนะมันจะมีอาการของการหมดพลังอ่ะ อ่าหมดพลังในช่วงประมาณสัก เอ่อ หลังจากวันที่เจ็ดไปแล้วอ่ะ <laughs> ช่วงต้นต้นช่วงวีคแรกเนี่ยยังมีพลังอยู่ยังมี energy พลังงานยังเต็มเปี่ยม ยังฟิตอยู่พูดง่ายๆนะวีคแรกเลยยังฟิตอยู่นะครับแต่พอหลังจากวีคแรกไปมันเหี่ยวมันจะเริ่มเหี่ยว <laughs> ดาวประจำตัวก็ถอยหลังเอ่อไปถอยจนข้ามเรือนเนี่ยถอยจนข้ามไปสู่ภพอริเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเกิดอาการเบื่อเซ็งเบื่อหน่ายนะฮะซึมเศร้าเหงาหงอยหน่อยอะไรเงี้ยทั้งๆที่จริงๆก็มีงานมีอะไรภาระหน้าที่ต้องทำอยู่แหละแต่มันจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆนะเออแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่อเอกสารสัญญาต่างๆนะครับที่เราอาจจะ วางแผนไว้ตั้งเป้าไว้ว่า ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วตามที่เราคิดนะเอกสารสัญญาต่างๆการติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยมันอาจจะ ติดค้างบ้างมันอาจจะช้าไปบ้างนะก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็นะครับในส่วนของ เอ่อครึ่งเดือนหลังเนี่ยเอาครึ่งเดือนแรกก่อนครึ่งเดือนแรกเนี่ยมิถุนเนี่ย เอ่อถ้าเป็นการนะครับ เอ่อติดต่อประสานงานที่เกี่ยวกับออนไลน์นะเกี่ยวกับ ไอ ที เกี่ยวกับ ออนไลน์ต่างๆเนี่ยโอ้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเอ่อ คลาดเคลื่อนในการติดต่อสื่อสารก็แล้วกันนะครับบางคนถ้าทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารจริงๆนะต้องดูเรื่องข้อมูลให้ดีๆนะครับระวังข้อมูลผิดพลาดผิดเพี้ยนไป นะระวังข้อมูลผิดพลาดผิดเพี้ยนไปนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายก็อาจจะ คุณอาจจะต้องไปดูแลหรือไปใช้จ่ายนะครับกับญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะอาจจะระวังสุขภาพคุณพ่อนะคุณพ่อถ้าคุณพ่อยังอยู่เนี่ย ให้ดูแลนะสุขภาพคุณพ่อในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็อาจจะเบาลงแล้วนะไม่มีปัญหา นะครับ เรื่องของ โชคลาภเนี่ยต้องบอกว่ามิถุนนะ มิถุนเนี่ยไปได้ลุ้นในช่วงไหนรู้ไหม ไปได้ลุ้นในช่วงปลายปลายปีนะครับไปได้ลุ้นในช่วงปลายปลายปีในช่วงต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ปลายปลายเดือนซึ่งจะเป็นปลายปลายปีด้วยเนี่ย เพราะช่วงนั้นเนี่ยดาวโชคลาภของคุณดาวพระอังคาร เขาจะยกย้ายเข้ามาเล็งดวงชะตานะครับถึงแม้ตอนนี้จะเป็นอริเป็นเทวีโชคแล้วก็เป็นเกษตรในเรือนอริคือสามารถแสวงหาลาภผลได้แต่ว่าต้องได้มาจากความวิริยะอุตสาหะความเหน็ดเหนื่อยนะ นะเหงื่อไม่ออกไม่ได้สตังค์นะอ่าในช่วงตลอดทั้งเดือนเลยนะแต่พอไปถึงปลายปลายเดือนเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวโชคลาภเนี่ยย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีนะเออก็ถือว่ามีนะมีเกณฑ์รับโชคขึ้นมาเหมือนกัน แต่บางทีเนี่ยโชคของราศีมิถุนเนี่ยก็ต้องดูว่าอาจจะมาจากพวกของอุบัติเหตุก็ได้นะครับอะไรที่มันชำรุดเสียหายของที่ชำรุดเสียหายนะก็จะได้ลาภผลจากจุดนั้น เอ่อหรือไม่ก็จะได้ของใหม่นะครับอะไรที่มันแตกหักเสียหายที่มันพังที่มันชำรุดก็ได้ของใหม่ นะก็ยังเป็นดวงของที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นดวงคู่อุปถัมภ์เหมือนเดิมนะครับราศีมิถุนนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวคู่ครองแล้วก็ยังเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย เอ่อสามารถที่จะมีลาภ มาจากคู่ครองเพศตรงข้ามได้เหมือนเดิม นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่ดูภาพรวมในเดือนธันวาคมนี้แล้วไม่แย่เลยนะครับไม่แย่เลยนะครับก็ยังยังอยู่ได้แบบสบายใจสบายอกสบายใจ นะครับแต่ว่าช่วง ช่วง ปลายปลายเดือนพฤศจิกาไปถึงต้นเดือนธันวาก็อาจจะงานเยอะหน่อยหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะ นะครับเราก็มี energy มีพลังงานที่จะที่จะทำที่จะสร้างชีวิตเนี่ยแต่พอหลังจากผ่านพ้นวันที่เจ็ดไปเนี่ยดาวประจำตัวก็ถอยหลังจนข้ามราศีไปเลยนะครับพลังงานต่างๆ energy ต่างๆมันอาจจะ drop ลงมันอาจจะซาลงก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองสักหน่อยนะครับโดยภาพรวมไม่ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่ครับก็ยังถือว่าการเงินการทองนะโชคลาภต่างๆยังเหนือกว่าอีกหลายๆราศีนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือดวงชะตาของราศีและลัคนาราศีมิถุนครับนะในเดือนธันวาคมครับส่งท้ายปีหกหกครับ